คิดถึงเหลือเกิน Roblox Narval Warfe ไม่ได้เล่นนาน นอกจากจักรวรรดิญี่ปุ่นดวงไม่ได้แบบนี้ carry แล้วกัน ไอเรือ carry เรือ carry อยู่เครื่องบิน ไอ้ไอ้ จะตกอยู่แล้ว รู้ว่ามึงรออะไร แล้วพอมันขึ้นไปแล้วก็ได้นั่งอยู่มึงบ๊ายบาย กูจะเป็นยามาโมโตะ ไหนว่าเครื่องบินกู เอ่มไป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  มันยามาโมโตะได้ไงตอนนี้มันไม่ใช่สะ ยาโยเซ นั่นเรือน้ำ เรือน้ำลุงลมไหมน่ะ อันนี้ใช้บ้านยายบ้านยายออกจากกากหน่อยว่ามันอยู่ในชนบท อยากกลับเมือง เมืองหลวงเมือง เมืองไม่หลวงแต่ดูอย่างนี้ว่าจะย้าย เครื่องบินยามาโมโตะปล่อยระเบิดพร้อมกับปล่อยตัวเองตายไปด้วย โจมตีฐานบีมันโอ้ยกระสุนเพิ่งมา โจมตี โจมตีมัน ต้องบินรอก่อนดิวะเพราะถ้าอยู่ที่ฐานมัน รีเลือดได้ เครื่องบินยามาโมโตะ ยามาโมโตะปล่อยระเบิดครับผมแมว เกียรติตอร์ปิโดฝั่งสหรัฐ นั่นไงเกียรติทหารฝั่งมันด้วย ปล่อยระเบิดปิ้ว ตุ้มโอ้ยเฉียวหน้า เฉียวหน้าเครื่องบินลำหนึ่งไป โอ้ย จะตกลงบนนี้แหละ อืมตาย เป็นไง อะไรนักหนานี่ยายจะบ้าบ้าได้ได้ อืมไฟไหม้ ฐานซีมีอะไรบ้างไหม โทรมาดิว่าโว้ลูกยายใช้อีกเจริญ แป๊บนึงนะครับทุกคน กลับมาละ เมื่อกี้ยายใช้ไปเอาน้ำให้เจริญ ดินแดนนี้มันของจักรวรรดิญี่ปุ่นไอ้สหรัฐ ก็ไม่มีสหรัฐแล้วทำไมมันขึ้นว่าดินแดนนี้ไม่ใช่ของกู ฮะ ไม่เข้าใจ พุ่งหน้าไปด่านพุ่งหน้าไปจุดบี ตอนนี้เล่นคนเดียวเหงาต้องอยู่บ้านยายเสียงบ้านยายใช่ไหมเลย แต่กูต้องมาอยู่เหตุผลง่ายๆ ปล่อยระเบิด ลงลงเร็วๆไปดิ โอเคผมคงไม่รอดนั่นไง ไม่ได้ยามาโมโตะแล้วกลิ้งอีกอ่ะ อืม เกลียดหน้าตัวละครตัวเองว่ะ เอามาดิแบทเทิลชิป ลืมไปมันไม่มีเครื่องบินต้องโดดน้ำตายดีกว่า โอ้โหโดนยิงตายตั้งแต่ด้านบนเจริญ ไม่อาจอยู่เปล่าเนี่ย เร็วดิอีกแรงสิ อีกแรงจริง รอแครี่ฝั่งมันจะมาถึงยัง โอ้ย เน็ตบ้านยายกากอ่าไม่อยากไปบ้านยาย อืม โอ้ยนี่ฝั่งไหนวะเนี่ย เรือแครี่ฝั่งสหรัฐสหภาพโซเวียต ไซโยเซคิเต โอเต ว่า อะไรวะเนี่ยเน็ตกาก อืม ทำไมชุดนอนมันเยอะจังวะ อืมเกาะซีแล้วกัน เครื่องบินนี้ มาแย่งเครื่องบินคนอื่น มาไอ้เหี้ย เออเออเออ ไอ้สหรัฐ เรือเคลี่มัน เรือเคลี่มันพุ่งมาอยู่ตรงนั้น
ไอ้รถไฟ ไฟวาง
โอ้ยเกลียดจะมา อย่ารอบโจมตี บันไซ ย่าบันไซ เครื่องบินเลื่อนเหลือแค่สามสิบ ลูกกระสุนร้อยแปดห้าตอร์ปิโดหนึ่งลูกน้ำมันแปดสิบเอ็ด คงจะไปไม่รอดแล้ว ขึ้นไปให้สูงที่สุดแล้วก็ปล่อยระเบิด
เด็กเนาะ
อืมโอ้ยโดนไหมเนี่ยจะโดนมันยิงไหมเนี่ย ใครยิงเจาะท้ายอยู่ ฝั่งไหนวะอ๋อฝั่งเราโอเคนั้นก็ช่างมัน โอ้ยฝั่งมัน โอ้โห ฝั่งมันจะจอห์นวิกหรือไงวะ เตรียมกดบอม เสื้อผ้า โอ้ยเครื่องบินไม่ระเบิดอีกเอาระเบิด ทำไมฐานเลือดลดวะเฮ้ยเลือดลดอีกแล้ว ไหนไหนไหนใครทำเลือดลด ตูเห็นแล้วนะไอเรือดำน้ำลุงตู โอ้ยตูกดอะไรไปวะเนี่ย เร็วๆดิ ไอ อยู่แถวนี้หรือไม่อยู่แถวนี้หรือไม่ ช่างมันเถอะ ทำไมผมเห็นอะไรแปลกๆนั่นคือฝั่งไหนวะ ฝั่งญี่ปุ่นเหรอ หรือฝั่งสหรัฐฝั่งไหนวะนั่น นั่นนั่น นั่นของฝั่งไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยจุดจุดจุดนั่น ฝั่งของจักรวรรดิญี่ปุ่นหรือฝั่งของพวกสหรัฐ นั่นมันเครื่องบินของ ฝั่งจักรวรรดิญี่ปุ่นแล้วมันจะออกทะเลแล้ว จริงด้วยมันตกทะเลแล้วสม เรือแครี่มันหายไปไหนวะ ยิงฐานมันยิงฐานมันโอ้โหยิงกันยังกับยิงก็ค้างคาวยิงไม่หมดยิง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  ยิงกันอย่างกับทั้งยิงกันอย่างกับค้างคาวเลยนะพวกนี้ งาวการยิงโคราชแล้วไปต่อที่เชียงราย อะไรนักหนาวะเนี่ยเยอะชิบหายเลย วงแตกแล้ววงแตกแล้ว ยิงยิง ยิง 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 แล้ว ว้า ตูม ไม่ตายช่วยด้วยไม่ตายเออ เกือบถึงเกาะอยู่แล้ว ฟรีไทยครับผมฟรีไทย ทีมไม่เท่ากันเนี่ย <laughs> ฟรีไทยครับ ขบวนการเสรีไทย เป็นไงล่ะครับ ขบวนการเสรีไทย โอ้ยเครื่องบินชน คือบัตตอร์ปิโด โอ้กว่าจะมา มึงมึงนั่งดิ เออ นั่นน่ะ เห็นไหมทุกคนผมคือฟรีไทยไม่ใช่เสรีอีกแล้ว ลุมมัน ลุมมันยิงมันยิง อืมตกตรงนี้นี่เออ ยอดเลยกูตายอะไรของกูนี่ ว่าขยับจุ อินแลนด์บี กูจะเอาเครื่องบินโหดๆแล้วบินไปสูงๆแล้วก็จะปล่อยระเบิดใส่ฐานมัน เป็นไงล่ะแผนเนี้ย แผนเนี้ยใช้ได้แน่นอน ลากมองบ้าอีเหี้ย ไปได้ สปาทับอีก ไอ้เพื่อนกูมาก่อนมึงนะน้องเน็ตแม่งกากไก่เลย เน็ต เน็ตกูกากเน็ตกูกาก เน็ตกูกากไม่ได้ไปนะโอ้ย เครื่องบินกูมันสปาทับอีกแล้ว ก็จะได้บินเนาะ เนี่ย อ่าไม่มีเน็ต ทะเลาะกับพ่ออีก ไม่เจอทะเลาะ ก็ช่างมันเถอะ ห้าบวกอะ แป๊บนะ ห้าห้าห้า งานอัดคลิป เขาห้าบวกผมห้าห้าลบ เป็นไงล่ะห้าห้าลบ เครื่องบินบินนานชะมัด ร้อนก็ร้อนต้องมานั่งตรงนี้เหตุผลว่า เน็ตมันไม่ได้เลยบ้านยาแม่อยู่บ้านยายก็เหตุผลแบบนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ใช่มันเล็กตรงนี้ สู้ไม่ได้โยสู้ไม่ได้โย ขับมาตั้งไกลสุดท้ายจบแบบนี้ เดินนะเดิน ร้อน ครับ เอ่อ อ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์ ร้อน ร้อนแบบว่าร้อนสุดเลยร้อนสุดเลยร้อนสุดเลยเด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  อะไรอีกวะเนี่ย โอ้ช้าจิบไก่เลย อืม ซับมารีน no และก็ no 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 พิมพ์เล่นเล่นค่าเวลาละละละ อืมระหว่างนี้ก็ดูธงชาติเล่น ธงของประเทศอะไรวะ ไม่รู้ ประเทศไทยอยู่ไหน ของไทยว่าไหนของไทย ของไทยไม่มีเหรอ ไม่มีดี นี่ก็ได้ เยี่ย เซโยเซ คิเต บินจากอ่าวอ่าวของอ่าวของสหรัฐไปถึงอ่าวของญี่ปุ่นเลยเอาดิ อืม ใช้วิชาที่เรียนมาจากเกาหลีใต้ นี่แหละ ได้ด้วยแต่มันดูไม่น่ารักเลยวะ โอ้ ยึดจุดสีได้แล้วตัวจะบินอ้อมโลกทำไม น้ำมันก็เหลือครึ่งหนึ่งแล้วต้องลงจอดฉุกเฉิน โอ้ยหนึ่งพระสุธา ลบพื้นที่แป๊บอะไรทั้งนั้นเลยวะเนี่ย พื้นที่ก็จะเต็มอีก เอ อาร์ เอ อาร์ ก็จะเต็มนะ ไม่จบคลิปก่อน ก็ต้องทำลายฐานมันให้ได้ก่อน ต้องฆ่าจักรวรรดิญี่ปุ่นให้ได้ก่อนถึงจะยอมจบคลิป จบพื้นที่ฉันเต็มก่อนใช่ไหม มันเข้าบ้างไหมเนี่ย โจมตีอ่าวมัน นากาซากิกับฮิโรชิมา เหลือแต่ระเบิดแล้วสินะ มันเหลือเท่านี้จะไปถึงไหมวะมันเหลือแค่สิบสี่แล้ว ต้องบินไปละ เลือดยังเหลือเยอะโอ้โหไม่เยอะแล้วก็ได้ ระเบิดเลย โอ้โห มันยังไม่ตายอีกเหรอวะ โอ้ เอา เกาะบีเกาะซีดิเกาะซี เกาะซีใกล้ฝั่งมันสุดนั่นไงกูว่าละ โอ้ยถ้าจุดไหนอยู่ใกล้สุดนี่แหละคนแย่งกัน แล้วยิ่งไงกูกากากอยู่ด้วย เป็นไงทุกคนเสรีไทย แต่อันนี้ผมฟรีไทย สปางมาสักที หรือเครื่องบินมี ถ้าจบซะละ กูเถิดของตัวเองแม่ง ว้าลงลงน้ำลงน้ำลงน้ำลงเขาเออ เออสวย จบสารชนะ กูดเอ็นนะ